โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนลงมอดหน้าตาตัวละครอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปแตกไฟล์เลยครับ เข้าแอปนะครับ หาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาจะเป็นไฟล์นี้นะครับ นี่นะครับ กดหนึ่งทีครับ อันที่สามเหมือนเดิมครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ เข้าไปหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตัดโฟลเดอร์นี้มาเลยนะครับ ที่เราแตกได้มาเมื่อกี้ครับ ต่อไปหาไฟล์ Stardew นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับ สีเขียวมุมขวาล่างนะครับ แล้วก็กดวางเลยครับ กดติ๊กไปครับ กดวาง โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ mod หน้าตาตัวละครก็จะติดแล้วนะครับ ทุกคน ไปดูกันในเกมนะครับ นี่นะครับทุกคน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันอาจจะไม่ชัดเหมือนในปกมากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ